สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกันที่ธนกรฟาร์มนะครับในวันอาทิตย์ที่ 15 มกราคม 2566 นะครับ วันนี้อากาศดีครับแดดแรง วันนี้ผมจะมาถ่ายทอดประสบการณ์ในการเลี้ยงนกนะครับนกชนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ซึ่ง เมื่อก่อนเนี่ยเลี้ยงค่อนข้างเยอะนะครับแต่ตอนนี้มีไม่มากแล้ว ก็นั่นก็คือนกกรีนชีคคอนัวนะครับเพื่อนๆ กลุ่มตระกูลคอนัวนะครับในบ้านเราเนี่ยหลักๆเลี้ยงอยู่3ตัวด้วยกันนะครับก็คือ กรีนชีคคอนัวนะครับ crimson conure แล้วก็ sun conure ตระกูลนี้นะครับเป็นนกที่ฉลาด นะครับเป็นนกที่ฉลาดปล่อยบินอิสระได้ แล้วก็มีความเชื่องนะครับเลี้ยงลูกป้อนเนี่ยเราก็สามารถที่จะปล่อยบินอิสระแล้วก็เป็นเพื่อนกับเราได้นะครับ วันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูนก กรีนชีคคอนัวที่เหลือในฟาร์มนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยที่บอกว่า 6-7 คู่นะครับผมจะเลี้ยงเป็นแบบ1กรง1คู่ เหมือนกับนก cockatiel เนี่ยครับกรง90นะครับ1กรง1คู่ ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นักนะครับเพื่อนๆนานๆครั้งก็จะได้ลูกนกทีนะครับ ช่วงหลังผมเหลือนกกรีนชีคคอนัวนะครับอยู่ประมาณสัก7ตัวนะครับ 6-7 ตัวในฟาร์มนะครับ ก็ จับ ออกจากกรงแยกนะครับที่แยกคู่แล้วก็ไปปล่อยกรงรวม2 เดือนเท่านั้นเพื่อนๆ2 เดือน ปรากฏว่าได้ลูกนกมา1คอกนะครับ3ตัวด้วยกัน นกสมบูรณ์แข็งแรงเลยครับเพื่อนๆ เนาะวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูนกกรีนชีคคอนัวในฟาร์มนะครับว่า ผมไปปล่อยกรงรวมแล้ว นกมีสุขภาพดีไหมแล้วก็นกมีสภาพแบบไหน โอเคครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนกกรีนชีคคอนัวด้วยกันครับตามมาครับเพื่อนๆ นกกรีนชีคคอนัวนะครับ ที่เหลืออยู่ก็จะอยู่โซน กรงรวมที่ใช้เลี้ยงนกแก้วเลิฟเบิร์ดนะครับเพื่อนๆ ก็จะอยู่ด้านในเนี่ยครับ เปิดกรงเข้าไปก่อนนะครับ ด้านขวามือเราก็จะเป็น กรงรวมของนกแก้วเลิฟเบิร์ดนะครับ ที่ผมพาเพื่อนๆมาดูบ่อยๆนะครับแล้วก็จะเป็นม้อง นะครับ ส่วนนกแก้วกินชิดนะครับจะอยู่ห้องนี้ครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ก็จะเป็น pineapple นะครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นนกที่ โตจากลูกป้อนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านใน โซนนี้จะมืดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นหลังคาเมทัลชีทแล้วยังไม่ได้ใส่แผ่นใสเพื่อให้แสงลงนะครับ นะฮะ นกแก้วกินชิดที่เหลืออยู่ นะครับ อย่างหนึ่งนะครับของนกแก้วกินชิดนะครับเพื่อนๆก็คือเวลาร้องเนี่ย ก็จะทำให้นกประเภทอื่นๆนะครับตกใจ นะฮะ เอาไงลูก อันนี้ก็จะเป็น normal นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะเป็น pineapple นะครับ เนี่ยครับ ก็ผมแขวนรังนะครับแขวนรังไว้3รัง อาทิตย์ก่อนผมก็มาล้วงลูกนกจากรังนี้ไปแล้วนะครับ ได้3ตัว นกแข็งแรงมาก เอาไงลูก เหลืออยู่7ตัวครับเพื่อนๆ3คู่เศษ1นะครับ มี pineapple นะครับอยู่4ตัว5ตัวครับก็ที5ตัว แล้วก็จะมี yellow side 1ตัว กับ normal นะครับ normal 1ตัว เท่าที่ดูนะครับเพื่อนๆนกเนี่ย มีความสดก็คือแข็งแรงนะครับ แข็งแรงแล้วก็ สุขภาพดี อาหารที่ให้นะครับผมจะวางใส่กระบะพลาสติกแบบนี้เลยครับ วางพื้นอย่างนี้เลย ส่วนน้ำจะอยู่ด้าน หลังนี่นะครับเนี่ยฮะ ถือเป็นโอกาสพักนกไปในตัวนะครับเพื่อนๆ เพื่อให้นกได้บินอิสระ กลับกลายเป็นข้อดีในช่วงที่เราเอานกมาพักเรากลับได้ลูกนกนะครับ ด้านข้างกรงรวม ถัดจากนี้ไปนะครับก็จะเป็นมอง นะครับเพื่อนๆนะครับ อย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่ผ่านมาว่า มองของเรามีอยู่ประมาณ14คู่นะครับ ก็จะมีอยู่3พื้นที่ด้วยกัน วันหลังผมจะพาดูมองครับ ใครเจอปัญหาแบบนี้เพื่อนๆลองดูนะครับ อาจจะเอานกมารวมกัน ถือว่าพักนกเอานกมาปล่อยบินอิสระในกรงรวมนะครับ ยาวๆแบบนี้เลยครับ นกก็จะได้สุขภาพดี นะครับแล้วก็การผสมพันธุ์ก็จะเกิดขึ้นนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆได้ดูนกกรีนชีคคอนัวร์ของผมแล้วนะครับ ก็ ถ้า ท่านใดนะครับที่มีปัญหาเรื่องของการแยกคู่และไม่ได้ลูกนกนะครับ เพื่อนๆลองทำแบบผมดู ถือเป็นโอกาสพักนกในตัวนะครับให้นกกลับมาสมบูรณ์นะครับการเจริญสมบูรณ์เรื่องระบบสืบพันธุ์ก็น่าจะกลับขึ้นมานะครับเพื่อนๆโอเคครับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆได้ประโยชน์นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตาม นะครับ ช่องด้านล่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆครับกดติดตาม ฝากด้วยนะครับเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับขอบคุณครับ